ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 นะครับ วันนี้เรามาดูบอลราคาแปลกกัน 1 คู่นะผมทำคลิปเก็บไว้อะนานๆจะเจอทีนะแบบนี้ 2 ทุ่ม 30 นะบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับอันดับ 2 นะครับเลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอันดับ 5 อย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะ ก่อนอื่นเราไปดูตรงนี้ก่อนนะครับแปลกยังไงนะ เลเวอร์คูเซ่นนะนัดล่าสุดนะเลกแรกพวกเขาบุกไปชนะมา 3-2 อ่ะวันนั้นเลทเปิด ให้ทางหน้าเลเวอร์คูเซ่นเป็นต่อนะ 0.5 เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เขากลับมาเล่นในบ้านต้องต่ออย่างน้อย นะครับต้องต่ออย่างน้อย 0.75 ถึง 1 ลูกนะครับ เพราะอะไรครับเพราะเขาชนะมาก่อนนะ เพราะเขาชนะมาก่อนนะครับเราไปดูเรทราคากันหน่อย ราคาเปิดนี่ครับมาดูแฮนดิแคปก่อนนะครับวันนี้เปิดก็ผิดปกติแล้วนะเปิดให้เจ้าบ้านต่อ 0.5 ทั้งที่ เขาบุกไปต่อมาแล้ว 0.5 นะครับและชนะด้วยนะครับกลับมาเล่นในบ้านวันนี้ ถ้า เลเวอร์คูเซ่นจะชนะต้องต่ออย่างน้อย 0.75 นะครับถึง 1 ลูกนะ อ่ะมาดูจ่ายน้ำนะต่อเปิด 0.5 นะจ่ายน้ำเต็มด้วยนะครับจ่ายให้ทีมเยือนอย่างดอร์ทมุนด์ 0.90 นะ มาดูราคาพู นะครับ บอลคู่นี้ไม่เสมอกันแหละนะครับราคาพูมันก็ขัดแย้งกันแล้วนะครับจ่ายให้ทั้งคู่เสมอกันอยู่ที่ 4.00 นะครับ 4.00 เป็น ราคาพูของเลท1ลูกนะครับ นะ จ่ายให้เจ้าบ้านชนะนะครับเลทเปิด1แทง100ได้195รวมทุนนะครับ จ่ายให้ทีมเยือนชนะแทง100ได้330รวมทุนปัจจุบันขยับลงมาให้ดอร์ทมุนด์จ่ายน้อยกว่าอยู่ที่ แทง100ได้230นะหายไป100เลยนะครับหายไป100นะฮะ แล้วราคานะครับขยับลงมาที่ ราคาเสมอกันนะครับขยับลงมาที่แทง100ได้390คือขยับแค่10บาทน้อยมากนะครับขยับน้อยมากแทบจะไม่ขยับเลย นะครับ แล้วจ่ายให้ พู เจ้าบ้านชนะอยู่ที่ 2.70 น่ะคือขยับ ให้เจ้าบ้านเยอะมากแล้วขยับเดี๋ยวดิ หายไป100นะแล้วขยับให้เจ้าบ้านก็ถือว่าวันนี้ เลเวอร์มีอะไรแปลกๆแล้วนะครับ แล้วราคาแฮนดิแคปกับสลับดอกนะ ผมมองว่าสลับดอกแล้ว คือเปิดมา 0.5 เจ้าบ้านเป็นต่อ ขยับมาให้เจ้าบ้านเป็นรองในราคาปปนะ ปลบ5นะครับเปิดมาครึ่งลูกเจ้าบ้านลบ5เปิดมาปเอ้ยขยับลงมาปปให้ทีมเยือนเป็นต่อในราคาปลบ5นะครับแปลกแล้ว ราคาสูงต่ำนะครับขยับ ล้อกับราคา เขาเรียกราคาพูเสมอเนี่ยมันล้อกันนะครับมันไปในทิศทางเดียวกันด้วยนะครับโหวันนี้ดอร์ทมุนด์มีอะไรดีนะครับดอร์ทมุนด์มีอะไรดีนะครับตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่ เวลา 4:54 นะคู่นี้แข่งกัน 2 ทุ่มครึ่งนะเดี๋ยวผมจะตัด ตอนบอล ใกล้จบมาให้ดูผลกันว่าจะเป็นอย่างที่เราคิดไหมครับวันนี้ดอร์ทมุนด์มีอะไรดีอ่ะแพ้มาก่อน 3-2 แพ้มาก่อน 3-2 เป็นรองในบ้านครึ่งลูกนะครับ มาเยือนนะครับวันนี้มาเยือน กลับมาเป็นต่อ เอาแล้วครับวันนี้ดอร์ทมุนด์มีอะไรดีหรือเปล่านะฮะ แวะไปดูกระแสนะกระแสมันไม่ได้อยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะ กระแสราคาไม่ได้อยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะ มันอาจจะเอียงมาที่ดอร์ทมุนด์อะ ราคาเปิดไงเพื่อนๆราคาเปิดอ่ะคนอาจจะชอบดอร์ทมุนด์ ในราคาที่ดอร์ทมุนด์เป็นรองเดี๋ยวมาดูกันตอนนี้สลับมาแล้วเดี๋ยวมาดูกระแสกันด้วยนะก่อนเตะเดี๋ยวผมมาอัดกระแสให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้แรงจูงใจดอร์ทมุนด์นะครับต้องการ3คะแนนนะส่วนทางด้านแฟงทางด้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วครับก็แพ้ต่อให้แพ้2แมตช์รวดที่เหลือ ก็คงยังจะอยู่ที่2นะ วันนี้ดอร์ทมุนด์จะบุกมาเก็บ3คะแนนได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แปลกจริงๆนะ แปลกจริงๆ
ครับผมสำหรับตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 ทุ่มแล้วนะครับของวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าดอร์ทมุนด์จะมาตามนัดตามที่ราคาบอกหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นะครับดอร์ทมุนด์มาตามราคานะครับวันนี้ บุกมาชนะเลเวอร์คูเซ่นถึงถิ่นเลยนะครับ4-2ครับดอร์ทมุนด์เก็บ3คะแนนได้นะครับก็ หวานเจี๊ยบเลยนะครับแบบนี้โอ้โหบอลราคาแปลกทำงานอีกแล้วครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเดี๋ยวอาจจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ